ก็ถามว่าเสียงใคร หืม เสียงใครเนาะ เสียงใครเอ่ย เสียงใครนู่ หืม จะเอาอะไรครับ ข้าวน้องก็กินแล้วไม่ใช่เหรอ
Mkazi wa
ฮะ ไก่น้องก็กินแล้วน้องจะเอาอะไร หืม
Ngikhomba.
เอาอะไรครับ ไหนบอกมาสิ น้องโมอยากได้อะไรเนาะ ฮะ อยากได้อะไรครับ อื้ออะเลย ฮะ ไหนบอกแม่สิ น้องโมอยากได้อะไรครับ อยากไปเดินเล่นเหรอ หรือว่าอยากกินขนม หรือว่าอยากนั่งรถบื้นบื้น โมอยากได้อะไรครับ ฮะ แม่ไม่รู้อ่ะ น้องกินไม่อิ่มอ่ะ กินข้าวไม่อิ่มอ่ะ ฮะ กิน กินไก่น้อยไปเหรอ โอ้ แล้วน้องเปียล่ะ น้องเปียอยากได้อะไรคะ อ่ะน้องเปียง่วงเนาะ หลับดีกว่าเปียบอก เนาะ ง่วงนอนไหมคะ หลับดีกว่าเนาะเออ เรากินอิ่มแล้วเราก็หลับ ใครเนาะ ใครเนาะ หืม คนนี้จะเอาอะไรเนาะ เอาอะไรครับ แม่ว่าวันนี้น้องกินเยอะนะ โอ้ เยอะว่ะ โม่ว่าเยอะไหม นั่นเสียงให้